ชีวิตเมียเช่าฝรั่งอยู่อย่างเจียมตัว อยู่ในมุมของตัวเองและเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองยอมรับสถานภาพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเล่าต่อเนาะเมียเช่าฝรั่งทหารอเมริกันนะคะเนาะชีวิตนะคะหลายๆคนทางเมืองไทยเราเนาะ เขาเรียกว่าเจอ ปัญหาชีวิตอย่างมากมายนะคะแม้กระทั่ง ต้องได้เลือกที่จะทำอะไรเพื่อ ครอบครัวของตัวเองเพื่อดูแลลูกของตัวเองแม้รู้สึก ทั้งที่รู้ว่ามันผิดก็ตามนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งเนาะที่เราควรคิดและคำนวณเลยต่างคนต่างเจอปัญหาต่างคนต่างรับผิดชอบนะคะไม่มีใครผิดใครถูกเนาะแต่ถ้าเรายอมรับสถานภาพอุ๊บ sorry <laughs> เรายอมรับสถานภาพนะคะแล้วอยู่ให้เป็นที่เป็นทางเนาะอยู่อย่างเจียมตัวนะคะพอใจในสิ่งที่เราได้มันก็ไม่เดือดร้อนเอาจริงนะคะฝรั่งเนี่ยถ้าบางคนถ้าไม่เลวจนเกินไปอย่าบอกว่าฝรั่งดีทุกคนนะคะยายจ๋าก็ไม่ได้เข้าข้างเนาะบางคนนะคะ เขามีสามีเขามีเมียพูดผิด <laughs> โอ้ยนะเขามีเมียเนาะเขาก็ไปพักผ่อนสำหรับคนมีเงินเท่านั้นที่ทำได้แบบนั้นและไปอยู่เมืองไทยได้ยาวๆเนาะเอาจริงนะคะเขาทำได้เขา support ทางไทยได้แล้วก็เมียทางนี้ได้ และหนึ่งสิ่งคนแบบนี้นะถึงจะรักเราแต่ไม่ถึงกับยอมเลิกครอบครัว เขาถือว่าเป็นคนดีนะ ถึงแม้เขาจะมีรักสองเพราะการที่ไปเที่ยวแล้วไปติดใจในการดูแล ในการดูแลการใส่ใจของคนไทยเรานะเสน่ห์ไทยไปจวักนะคะแล้วก็เสน่ห์การดูแลอันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของฝรั่ง ยายจ๋าบอกเลยว่า ชีวิตคนเรานะ่ะมันไม่มีทางเลือกมากนักหรอก นะคะหลายๆคนต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองในณตอนนั้น ตอนที่ชีวิตลำบาก ใครล่ะหยิบยื่นมาให้เราถ้าเราไม่ดิ้นรนให้กับตัวเองถูกไหม อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่ได้พูดคุยที่ได้เข้าใจคนที่ทุกข์มาด้วยกันคนที่ลำบากมาด้วยกันคนที่ไม่เคยมีอะไรจะเข้าใจในสิ่งนี้นะคะเข้าใจในสิ่งนี้เนาะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันผ่านความเจ็บปวดมามากมายและยายจ๋าก็เห็นพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยนะ โอ้โหบอกเลยล้มลุกคลุกคลานที่เราเห็นได้ชัดว่าย้อนมาเปรียบเทียบชีวิตตัวเองยายจ๋ายังไปแบบราบเรียบนะ ไม่ถึงขนาดต้องสมบุกสมบันอะไรหลายๆอย่างเหมือนหลายๆคนที่ยายจ๋ารู้จักอะ ยายจ๋าถึงบอกว่าชีวิตยายจ๋าเนี่ยโชคดีมากมายตกที่ทุกข์ก็ไม่ทุกข์แต่งงานกับพ่อของลูกเราไปก็มีแม่ย่าที่ดูแลใช่ไหมถึงสามีจะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร พอ เลิกกับสามีมาไปไหนก็คือมีคนเขาเรียกว่าคนเฒ่าคนแก่คอย ช่วยเหลือนะก็ ไม่รู้สิในความรู้สึกอย่างนั้นไม่ถึงกับต้อง เขาเรียกว่าเลือดตากระเด็นไม่ถึงกับต้องตัดสินใจอะไรที่แบบ ฝืนใจตัวเองมากมายนะคะสุดท้ายจนถึงวันนี้ก็ยังมีมือ ที่เขาเรียกหวังดีแก่เรายกอาหาสามีที่ให้กับเรามาจนถึงวันนี้คิดดูนะคะนี่แหละถึงบอกว่าอยากบอกทุกๆคนว่าให้นึกถึงถ้าเรามีความโชคดีแล้วอย่าเหยียบย่ำคนที่แย่ นะคะ เพราะเวลาแย่ๆเนี่ย ใครล่ะจะยืนอยู่ตรงนั้นนะคะใครล่ะที่จะช่วยให้หนีตาย ขึ้นมาได้ก็ตัวเอง แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีฝรั่งคนหนึ่งยื่นเข้ามาเนี่ยในเวลาที่แย่เนี่ยแล้วมา support เราเนี่ย โอ้โหเหมือนสวรรค์ยื่นมือมารับเลยนะ ถูกไหม เนาะ แต่เพียงแค่ว่า เราเลือกแล้วเราต้องยอมรับความจริงเราเลือกที่จะอยู่ในจุดนั้นเปิดใจพูดคุยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเราอยู่ในฐานะเมียเช่า แต่คำว่าเมียเช่าเนี่ยน้อยคนนะคะที่จะเจอแต่ก็มีเหมือนกันที่มีเมียไทยอยู่นี้แต่กลับไปปิ๊งสาวที่นู่นนะคะแต่ทีเนี้ยพอเปรียบเทียบกับเมียไทยเนี่ยมาเลิกเมียไทยที่นี่อันนี้ก็เจ็บปวดนะคะแต่ถ้าเป็นเมียเช่าฝรั่งที่เขามี เกษียณแล้วมีเมียคนแก่ที่ไม่ติดตามไปอะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะคะและหนึ่งสิ่งสำคัญเนาะยายจ๋าอยากบอกว่าเมียฝรั่งทางไทยโชคดีนะคะ เนาะ1คุณได้เงินเดือน2คุณได้การดูแล3ถ้าเขาไปไปมามาเราก็ยังมีเวลาอยู่กับครอบครัวส่วนตัวมากขึ้นนะคะอย่าได้แคร์กับคำดูถูกอย่าได้แคร์กับคำเปรียบเทียบเนาะ คุณคือผู้โชคดี ได้อยู่บ้านเรา ได้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและยังได้ดูแลพ่อแม่ อยู่ที่บ้านของเรา นะคะ สุขใดไหนเล่าเท่าบ้านเราเมืองไทยอันนี้คือความจริงชีวิตในต่างแดนมองเผินๆคุณอาจจะมองว่าโหหรูนะ แต่ถ้ามาอยู่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ง่ายเลยนะคะ ถ้าคุณไม่อดทนจริงๆ เพราะมันมีหลายเรื่องราว หลายเรื่องราวที่จะต้องเริ่มต้นใหม่1ขั้นต้นเลยภาษา2ดินฟ้าอากาศนะ3เราจะต้องหาความรู้ให้กับตัวเองยังไงถ้าคอยแต่จะมุดอยู่แต่ในบ้านโอกาสของตัวเองก็ไม่มีนะคะแต่อยู่เมืองไทยเราเดินออกไปเรารู้จักภาษาเดียวกันมันเป็นอะไรที่ง่ายกว่า โอเคคำว่าเครดิต หลายๆคนบอกว่าหยิบยกให้เมียฝรั่งที่มาต่างแดนสำหรับยายจ๋านะคะสำหรับยายจ๋าความคิดของยายจ๋าเลยยายจ๋าขอหยิบยกเครดิตนี้ให้กับเมียฝรั่งที่มีความสามารถนะ อยู่บ้านเราได้เลือกได้ว่าจะอยู่เมืองไทยอ่ะ แล้วมีเงินให้เราอ่ะนะแล้วเรามีโอกาสมาเที่ยวนิดๆหน่อยๆเมืองนอกว้ายอันนั้นแหละ คือคนผู้โชคดีนะคะ เนาะอันนี้คือมุมมองยายจ๋า และหนึ่งสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะชีวิตเราเนี่ยวันนี้สมมุติว่าเนาะไม่ว่าสามีแก่หนุ่มมีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเราเข้าอยู่ร่วมกับชีวิตเนาะเขาเรียกว่าครอบครัวนะเราต้องยอมรับทั้งปัญหาและสิ่งดีๆใช่ว่าเราจะ เอาแต่อย่าง ที่เขาให้ได้เพียงอย่างเดียวนะคะมันก็ต้องดูแลกันทั้งสองฝ่าย ดูแลกันทั้งสองฝ่ายจริงๆอย่าคิดอย่าฝัน ถึงแม้จะมาอยู่ที่นี่แท้ๆมันก็ไม่ได้ได้ดังฝันนะ เนาะมันอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆเอาจริง นั่นคือ สิ่งสำคัญเลยนะ บุญวาสนาเท่านั้นนะ แต่ถ้าบุญวาสนาเราดีไม่พออย่างน้อยเราก็มีทางออก เนาะไม่ว่าอยู่ที่นี่หรืออยู่เมืองไทยก็มีทางออกเช่นกันแต่จงนึกถึงเลยว่าเราควรเก็บกำเราควรวางแผนเราควรมีส่วนตัวให้กับตัวเองเพื่อป้องกันในวันข้างหน้าความรัก ถึงแม้ ผัวเราเป็นผัวเราคนเดียวก็ตามวันนี้เขาเป็นของเรา เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้ไปไหนนะคะการพูดอย่างนี้ใช่ว่าจะคิดจิตตกนะ สำหรับตัวยายจ๋าเพราะยายจ๋ายึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามเพราะมันไม่มีอะไรแน่นอน คนที่อยู่กันมา30กว่าปีนะ ฐานะดีมีทุกอย่าง ยังเลิกลากันได้ ฝรั่งที่อยู่ด้วยกันมามีความดีตลอดชีวิตนะ35ปี ใครจะไปคิด ยามตายทิ้งปัญหาไว้ให้ก็มีเยอะ นี่คือความจริงนะคะแล้วไปเลิกลายามที่เราแก่เนี่ย60กว่าเนี่ยโหฝ่ายหญิงเราทรมานนะบอกตรงๆเลยว่าผู้หญิงเราเนี่ยยิ่งอยู่นานยิ่งรักสามีถึงแม้จะมีดีหรือไม่ดีเราจะเปรียบเทียบว่าชีวิตวันนี้ดีกว่าเมื่อก่อน ทนมาแล้วเนาะแก่ๆแล้วไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไมนี่คือคำพูดของพี่ๆรุ่นใหญ่ ไม่ใช่คิดซะว่าไม่ดีเลิกหาใหม่ไม่ดีเลิกหาใหม่สาวๆอาจจะพูดได้นะคะพี่น้องขา เอาจริง <laughs> เราอายุมากขึ้นแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนแปลง ให้กับตัวเองมากขึ้นอันนั้นคือข้อควรระวังของความจริงของชีวิตเนาะไม่ว่าเราอยู่ฐานะไหนเมียนะถึงจะเป็นเมียเช่า ถึงจะเป็นเมียตัวจริงเมียคนเดียวก็ตาม ทำทุกๆวันให้มีความสุข เนาะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็เติมความสุขให้กับเขา ดูแลซึ่งกันและกันถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปสิ่งดีๆมันต้องตอบแทนแน่นอนแต่ถ้าหมดบุญวาสนาต่อกัน นะ เราก็ต้องให้โอกาสตัวเองหาใหม่ ให้โอกาสเขาเริ่มต้นใหม่ ดีกว่าที่จะมาทน เจ็บปวดอย่างไร้ค่า และโดนประณาม ตำหนิหลายเรื่องราวในสิ่งที่เราอยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าเกลียดกันแป๊บเดียวคุยเคลียร์แล้วเดินหนีดีกว่าที่จะเกลียดกันฝังใจ เข้าไปใน อะไรจิตสำนึกเราว่าโอ้โหชีวิตทำไมฉันถึงทนขนาดนี้ทำไมฉันถึงแย่ขนาดนี้นะคะเนาะก็พูดโดยรวมนะคะก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายจงนึกถึงคำว่า เราคือผู้โชคดี โชคดีในแบบของเราชีวิตเราเมื่อก่อนไม่มีอะไรวันนี้ถ้าเราได้เพิ่มเติมและดีกว่าเมื่อก่อน อันนี้ก็สุดยอดของชีวิตแล้วเพราะว่า เราจะเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้เลย นะคะมันอยู่ที่บุญวาสนา อยู่ที่สวรรค์สร้างสวรรค์ส่งมา อยู่ที่การดิ้นรนอยู่ที่การวางแผนของตัวเอง ว่าเราจะให้โอกาสตัวเองหรือเก็บกรรมให้กับตัวเองได้แค่ไหน เราจงพอใจนะยิ้มกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเดินเข้ามาในชีวิตไม่ว่าคำชม หรือคำดูถูก ไม่ว่าความเจ็บปวด หรือความสุขที่เขายื่นให้ นะคะพอเราเข้าใจในตรงนี้แล้ว เราจะมีความสุขที่สุด เราจะทำให้เราตัวมีทางออกที่ดีที่สุด กับตัวเรานะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ส่งเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเนาะทุกๆเมียฝรั่งทุกๆคนไม่ว่าอยู่ไทยอยู่เมืองนอกนะคะ อดทน สู้นะคะความดีย่อมชนะใจ คนที่รักเราคนที่เรารักแน่นอนแต่ถ้าดีแล้วนะ แล้วไม่มีผลประโยชน์หรือว่าดีแล้วไร้ค่าอันนี้เราควรคิดและคำนวณ ว่าเราจะตัดโอกาสตัวเองแล้วจมอยู่ตรงนั้นหรือเราจะเดินหน้าเพื่อหาโอกาสใหม่ตัวเราเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจนะคะอย่าได้แคร์คำดูถูกดีไม่ได้หามันจนได้ดี นี่แหละชีวิตปัจจุบัน ไม่มีใครหยิบยื่นเงินทองให้กับเรานะคะถ้าเราไม่ดิ้นรน ไม่มีใครตักข้าวใส่จานแล้วยื่นมาให้หน้าเราถ้าเขาไม่รู้จักเรา นะนี่คือความจริงเนาะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์เนาะฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ